ดื้ออย่าดื้อโยกไปโยกไปหัวถ่ายไป อย่าบล็อกอย่างเดียวบล็อกเขาเดียวเลือกต่อยได้ ขาไม่ใช่ยืนบล็อกแล้วก็ย้ายขาย้ายไปเรื่อยซ้ายขวาออกไปเรื่อยเออนั่นแหละ ออกไปดีนั่นแหละ เย้หลายหมัดสองหมัดอย่างนั้นนะตึ้งตึ้งตึ้งสามหมัดยิ่งดี สามหมัดยิ่งดีตึ้งสามหมัดยิ่งดี ออกไปเลย สามหมัดยิ่งดีสามหมัดยิ่งดี หลายหมัดเลย เย้นั่นแหละ เย้ หลายหมัดกว่านั้นนั่นตึ้งตึ้งตึ้ง เห็นไหมถ้าเห็นไหมตะวันต่อยเห็นไหมหมัดที่สองที่สามต้องโดนเลยเห็นไหมสุดท้ายต้องโดนอ่ะ ถ้าต่อยหมัดเดียวปึ้งมันก็ติดบล็อกอยู่นั่นแหละ ต่อยหลายๆหมัด ตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ยบอกได้หลายหมัดเอาเป็นหมัดเดียวหายแล้ว ต่อยตึ้ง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 เร็ว หมัดเดียวอยู่นั่นแหละหลายๆหมัด ออกหลายหมัดเร็ว คือออกไม่ได้เออ หนักไม่หนักไม่เป็นไรออกไปก่อนเดี๋ยวก็คืนเอง ตึ้ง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 เร็ว
มือฮุกฮุกไม่ไม่เป็นอีกแล้วฮุก
ฮุกมันฟาดเราใช่ส่วนใหญ่
ใช้หัวไหล่ ใช้หัวไหล่สะบัดหัวไหล่ น่ะฟาดแขนไม่ได้ บัดหัวไหล่ นี่ต่อยเป็นมวยงานวัดเนี่ยไอ้หามวยมันมีแบบฉบับ นี่ทำสากลแท้ๆเลยไปต่อยหมัดไม่เป็นได้ไง ฮะ ทำไมวะเสทำสากลแท้ๆเลยลูกน้องต่อยหมัดไม่เป็นได้ได้เหรอวะไอ้ห่า น้าทองมันจะได้เหรอวะเสทำสากลแล้วลูกน้องต่อยหมัดไม่เป็นอ่ะ
มันคนมาเยอะ
ไอ้ห่า เออ
ต่อยก่อนต่อยก่อนต่อยก่อนกินก่อนอย่าให้เขาออกก่อน ดี ดีนั่นแหละช่วงที่เขาออกก็ต้องออกคืนไหมเข้าใจไหมตัวเองอย่ามาบล็อกบล็อกบล็อกไม่ได้เราก็ต่อยทีหลังไม่ทัน โยกไปโยกไปเลื้อยไปหัวเลื้อยไปหัวเลื้อยไปหัวอย่าอยู่ที่หัวอย่านิ่ง
เห็นไหม
ซ้ายมั่ง โยกโยกหัวโยกเลยไม่โยกเลยอ่ะ โยกซ้ายโยกขวามั่งเอาเร็ว โยกไปโยกไปเขาต่อยมามันก็หลบมั่งหลบมั่งเออ
ไม่มีเหงื่อเลยไหมวอร์มยังไงไม่มีเหงื่อเลย ไม่ต่อยเลย
เอ๊ะนั่นแหละหลายหมัด ถ้าหมัดหลังด้วยยิ่งดีเลยเนี่ยจะโดนพอดีเลยเนี่ย ตึ้งตึ้งตึ้งโอ้โหหมัดเดียวอีกแล้วหมัดเดียวแล้วเคยตัวจนเคยตัว ตึ้งอีก ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรต่อยไว้ก่อนให้มันเคย สองหมัดสามหมัดต่อยไปเร็วตึ้งตึ้งเออเออนั่นแหละไม่เป็นไรนั่นแหละขยับฝึกต่อยไปเดี๋ยวก็รู้ อ่าต่อยทีหลังไม่ทันเออนั่นแหละถึงตัวแล้วต่อยถึงตัวแล้วต่อย ต่อยทีหลังไม่ทัน อ่าเห็นไหมพอเขาต่อยแล้วก็หนีอะไรนะทันไหมล่ะ พอเขาเข้ามาถึงก็ต้องต่อยก่อนเลยเร็ว เอาดิเร่งแล้วนะ เนี่ยเอาดิเอาหมดจกได้ต่อยชนะอยู่แล้ว แพ้เมื่อกี้สองหมัดนะไม่ต่อย เร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วอีกหมัดนึงอีกหมัดนึงโอ้โห เจ็ดหมัด